ตลอด 2 ปีที่ผ่านมาไม่คิดเลยว่าพวกเราจะทำสวนออกมาได้เป็นรูปเป็นร่างขนาดนี้
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่กับพวกเราช่อง Pimpa Family นะครับ คือตอนนี้ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเพราะว่ามีพี่ๆคอมเมนต์แล้วก็ inbox ถามกันเข้ามานะครับว่าอยากดูสวนโดยรวมของพวกเราว่าตอนนี้สวน Pimpa Family อัปเดตไปถึงไหนแล้วบ้าง แล้วก็ปัจจุบันมีอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับ เดี๋ยวพวกเราจะพาไปดูในคลิปนี้ครับ
ใครที่กำลังติดตามช่องของพวกเราอยู่ จะรู้ว่าผมกับพิมพ์ เราสองคนสร้างทุกอย่างนี้กันเองตลอด 2 ปีเลยนะครับ มีทั้งโรงเรือน ต้นไม้ แปลงผัก แปลงดอกไม้ และผลไม้หลายอย่าง รวมไปถึงบ้านกาแฟ บ้านต้นไม้ลอยฟ้า และบ้านพักในสวนของพวกเรา เราจะเอาทุกอย่างที่เราชอบมาไว้ในพื้นที่เดียวกันให้หมดเลยครับ เราให้ดอกไม้เป็นส่วนในการเพิ่มสีสันให้สวนของเรา เวลาเดินเล่นจะได้มีมุมถ่ายรูปสวยๆครับ ส่วนผักเราก็ปลูกที่เราชอบกินไว้หลายๆอย่าง ถือเป็นกิจกรรมที่ดีและได้กินผักปลอดสารด้วย จัดแบ่งโซนปลูกให้เป็นระเบียบจะทำให้สวนดูสะอาดตา มุมใต้ต้นไม้ปลูกผักไม่ได้ ผมก็จะสร้างเป็นบ้านต่างๆ วันไหนที่พวกเราเหนื่อยจากการก่อสร้างทำสวนก็แค่พักเติมพลังให้ตัวเอง หรือไม่ก็หางานเบาๆทำถือเป็นการพักผ่อนไปในตัวด้วยครับ สังเกตกันไหมครับว่าแปลงผักและสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ส่วนใหญ่จะเป็นงานไม้ทั้งหมดเลย พวกเราชอบไม้ครับ แล้วก็เอาไม้ของตัวเองมาสร้างทำให้เกิดเป็นชิ้นงานต่างๆในสวนของเรา ทุกวันนี้ได้ทำสิ่งที่ชอบมีความสุขมากครับ เป็นพื้นที่สีเขียวที่พวกเราต้องมาทุกวันเลย ใครที่กำลังคิดอยากทำสวน ผมแนะนำให้เริ่มลงมือเลยนะครับ อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไป ได้วันละเล็กละน้อยก็ยังดี เดี๋ยววันหนึ่งก็ต้องเสร็จแน่นอนครับ ผมพูดคำนี้กับตัวเองอยู่ทุกวัน จนมาถึงวันนี้สิ่งที่พวกเราชอบก็เริ่มมาอยู่ในพื้นที่เดียวกันแล้ว ค่อยๆทำค่อยๆสร้าง ถือว่าได้เก็บประสบการณ์ด้วย และถ้าวันไหนทำได้แล้วก็อย่าหยุดที่จะพัฒนาต่อไปนะครับ และที่เห็นในคลิปนี้ก็คือมุมต่างๆในสวนของเรา ในพื้นที่ 2 งานกว่าๆเราจะเอาทุกอย่างที่ชอบมาไว้รวมกันให้หมดเลยครับ คลิปอัปเดตสวนล่าสุดของพวกเราก็จบลงแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ